ดีครับ อย่างนี้มาได้เลยครับไม่มีร้อนไม่อะไรครับ อย่างนี้อากาศดีครับ อย่างนี้อยู่ได้ครับไม่หนีครับ
โอ้ก็เย็น
ไหนที่มาคุยพ่อโจฟังที
ถ้าอย่างนี้ไม่หนีแน่นอนเลยครับวัดโจครับ อากาศดีมาก
ไม่ใช่การใช้เจ้าคือมาก่อนข่อยจะเป็นจังไดแน่
คอยเกือบคอยเกือบซอกมือ
โอ้ยคนละคิดน้ำเจ้าแม่
ถ้าเป็นไปได้ขอยขอยางเมื่อได้บ่
กับเป้ากางเกงเจ้าจับเบิ่งดูมันเปียกอยู่บ่
อ่ะทุกท่านฟังผมก่อนครับ จากจุดตรงนี้ไป เราจะเดินไปจุดเทียนฐานนะผมไม่อยากไปข้างนอกเพราะข้างนอกมันร้อน จากจุดตรงนี้ไปเราจะเดินไปจุดเทียนฐานประมาณอีก ห้าร้อย เมตร เดินทางราบปกติ ระหว่างทางจะไม่แวะซ้ายขวาอะไรทั้งนั้น เพราะว่านะครับจะไม่แวะซ้ายขวาอะไรทั้งนั้น เพราะว่าเราจะมุ่งหน้าไปขอพรก่อน พอไปขอพรเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยแยกย้ายกันอ่ะเชิญครับไป
เอา คนญาติแล้วกันคอยเอากันแล้วมัน ที่ที่กลัวความสูงลูก
ถามหน่อยมีอารมณ์
ถ้าเป็นไปได้บ่ขึ้นอีกแล้ว
เป็นยัง
คอยใจสั่นปุ๊บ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 มือคอยเหงื่อแตกเลย
โอ้ย
มัน
เป็นคนบ่มักของสูง
ที่เป็นตะยาน
เออบอกวื้อ
เป็นคนบ่มักของสูง
แมนขนาดขี่เครื่องบินเขายังบนนั่ง
เป็นยังคือบ่เป็นยังคือบ่ตัดขาออกซะ
ห้ามแวะซ้ายแวะขวานะครับ
เจ้าเห็นรูปเจ้าบ่น่ะ
ซ้ายไอ้ที่บ่
เขาคือไว้แค่รูปแหม่ มีรูปมาให้เราดูแล้วอ่ะ
ห้ามงวกซ้ายและงวกขวา
กสิซ้ำบัตรขึ้นนี่ละ ถ้ากันจะพากันมาเที่ยวจังซี่เห็นบ่
ขากลับ
ก็ขากลับจองกระเช้า จองกระเช้าไว้แล้วนะ
กระเช้าคริสตัลกระจกอ่ะ
ใช่
ตอนแรกที่ร้องอยากได้อยู่พอขึ้นไปแล้ว โอ้โหขนาดไม่มีกระจกก็โอ้
พี่ กลัวไหมลุงก็กลัวเหมือนกัน
ลุงการใช้เหงื่อแตกมือ
มือ
กรีดตั้งแต่ขึ้นอ่ะ
บ่ไหวบ่ไหวนั่นน่ะ
เมื่อกี้ได้ดูไอ้ได้ดูไอ้นี่ไหมครับ สะพานสะพานมังกรอ่ะ
เอาอันรูปเรามันรูปเท่าไหร่
เขารู้สึกไปดีกว่า ดีกว่าอยู่บนตึกแล้วมองลงมาอย่างนี้ ถ้าอยู่บนตึกมองมานี่เสียว แต่ว่าอยู่ที่นี่
อ่าฟังให้ดีนะครับ ตอนนี้บ่ายสามตรงเวลาฮ่องกงสี่โมงเย็นเราจะกลับมาเจอกันตรงนี้สี่โมงเย็นนะครับ ฉะนั้นมีเวลาชั่วโมงหนึ่ง ระหว่างทางจากตรงนี้เดินไปจุดเทียนฐาน อย่าเพิ่งแวะตรงไหนเด็ดขาด เพราะวัตถุประสงค์เราเพื่อต้องการจะพาทุกท่านมาขอพรกับองค์พระยูไล แล้วจุดเทียนฐานตรงนั้นเป็นนะครับในแต่ละประเทศไม่มี ฉะนั้นตรงนี้คือจุดที่เชื่อมระหว่างเมืองสวรรค์เมืองมนุษย์แล้วก็เมืองนรก เดี๋ยวเราจะไปขอพรพอไปขอพรเสร็จปุ๊บคุณค่อยแยกย้ายออกไปถ่ายรูปต่างๆสี่โมงตรงกลับมาเจอกันตรงนี้นะครับมีเก้าอี้นั่งรออยู่ตรงนี้ อ่ะคนอื่นอยู่ไหนเอ่ย
ห้องน้ำอยู่ข้างในเดี๋ยวเราไปข้างในกัน มาหมดหรือยังครับอ่าที่เหลือมาเลยครับ เดี๋ยวค่อย มาเร็วจะได้ไปพร้อมๆกัน
ขากลับเป็นทำยังไง
ขากลับมันลง เราอย่าไปมองใต้พื้นตัวเอง
เย็นดี
ที่แรกจะเอากระเช้ากระจก
โอ้ขันกระจกนี่คอย ต้องใช้รับตาตลอด
กูเอประตูโดเรมอนนู่นกลับบ้านนู่นไม่ต้องขึ้นเครื่อง
ไม่สูงนะ แต่ที่ขึ้นไปรู้เลยนะ
ขี่ฟ้าได้นั่นพญาการใช้ กูด่าขี่ฟ้าโอ้ ได้รวยรวยเลย ขากลับค่อยซื้อ ขี้เกียจหิ้วพลุงพลัง
หันหน้าไปทางไหนไหมเนี่ย มันที่เป็นแบบรักไทยนะ เลยทางพี่ พี่ผาองศาโอ้ยไม่โพด หยุดหยุดหยุด
ขาลงก็สีเร็วอยู่หรอกเนาะ
ไปเลยครับ
ขาลงจะเร็ว
โอเคเดี๋ยว
ขาลงเร็วกว่า
ข้างทางอย่าเพิ่งแวะนะครับเดี๋ยวเราค่อย
ครับมาเร็วไป ขอไปไหว้พระก่อนวัตถุประสงค์เราเพื่อไปไหว้พระก่อนนะครับ
นี่ไม่กลัว นี่ไม่กลัว ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย สายลุยนี่สายลุย
กินน้ำมันสิหาดย่ำลง สายลุย มันสิดึงน้ำลงขา
สายลุยสายลุยสายลุย
เอ้าเป็นเบิดเลยเนาะ
ขาสูงเร็วไหม
จักจั่งใดคนคือกันก็เว้าบ่คือกันมาจ้องมาแจ้งไปทั่ว แปลให้ฟังดูว่างหั้นน่ะเขาเว้าอิหยังแหม
ไอคิวก็กลัวเลยลูก
นั่นไปสอดแนมเขาอีก <laughs> ไปอยากรู้อยากเห็น
โอ้มีกาแฟกินด้วย
โอ๊ย
นะอันนี้มีกาแฟไม่ต้องหาเหมือนนู่นเลย
อยู่ได้อยู่เพราะว่ามันเย็น
นี่ไม่ต้องหาอะไรเลยก็มีกาแฟกิน ไม่ต้องเดิน
พิซซ่งพิซซ่าก็มีโอ้ย ก็ก็จัง จังว่าคุ้มแหมนี่แหละไปไปทั้งมื้อทั้งทริปนี่คุ้มนี่ ประทับใจเนี่ย อีสตาร์บัคก็มีมา คนบ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะทุกคน